เอา
นั่งลง
จะมาทำไทย เฮ็ดปลาปิ้ง
ไปทำสารคดี
เออสารคดีอย่างเนาะ
ไอ้ป๋าเขาเรียกว่าอะไรญี่ปุ่น
สักนะ
คักขนะ
สักนะ
คักขนาด
ยากิสักนะ
ยากิสักนะ
เออ ไฮโซเลย
ยากิคักขนะ
ทำไม
ทำไมนะ
อ๋อนี่ออกก่อนเนาะ เอาตัวน้อย
ปิ้งเองกินเองเด้อ
อืม
ตก
ปิ้งเองนักเลงพ่อเนาะกินเองพร้อม
เออ กินเองเด้อ ให้ปิ้งเลยเจ้าเดี๋ยวเข้าไปหามาปิ้งไหม
โอ้ เห็บ บ่หีบนี่ก็ปิ้งแล้วก็กินเองหีบนี่เมา อันแมนบ่ล่ะพี่ไอ้มันจะล่วงนะ
คาคณะ
เอาน้อยๆกันมาสักนะสะ
สะสะคณะ
จะสักนะยากิยากิสักนะ
ยากิสะคณะปิ้งไฟเขาว่างเลยใส่ไฟ
สักนะยากิยากิแปลว่าปิ้ง
อ่า
ยากิคาคณะ เออเออเอาใส่ให้หมดทุกตัวนะ พี่ไอ้ทำอย่างนี้ นี่จะบอกวิธีเดี๋ยว
ตั้งตั้งขึ้นไง
เนี่ยเนี่ยทางนี้เอาลงก่อน
เออ
ทำอย่างนี้
เออตั้งขึ้นปลามันจะค่อยสิบ่ไหล
นี่
อ๋
ลง
เออ
อ
ยะกิคาคณะ นี่เราก็หนีบไปเรื่อย
เออแล้วก็หนีบไว้เรื่อยปลามันก็จะไม่ไหลเออมันจะ
ครับ ครับไม่ไหลเออ
อ๋อ
เออเราก็ทำอย่างนี้นะเออเดี๋ยวให้
ก็ไม่บอก
จะได้
ทำดูก่อนนะเป็นยังไงเออนี่
เออ เออ
อ๋อ
จับจับไปทางนี้ต่ำๆแล้วก็ขยับไปเรื่อย นี่นี่นี่ไปเรื่อย เอาตัวพอดีพองามกันใส่ก่อน พอพอดีกันกับตัวนี้ตัวนี้ก็เล็กไปเรื่อยๆนะเออ
เขาก็ปิ้งซ้ำนี่ก็ได้นี่หีบหนึ่ง
เออ
<laughs> สามตัวนี่
ให้เรากินเองตัวนี้ให้กินให้หมด
หีบเบิ้ง หีบบักย่างใหญ่ หีบใหญ่มากอลังการมาก
แล้วก็เอาเชือกเอาอันนั้น นั่นผมเอาเครือมานั่นก็มัดมัด
ทำเป็นสองหีบก็ได้ ยันมันไง ยันมันอัน
นี่เอาไม่หีบตัวนี้ให้เราเห็ดใส่น้ำนี่
<laughs> หีบผู้ใดหีบพี่ไอ้ทีนี้
เออสองหีบตัวนั้นแหละ เอาพอพอแล้วพอแล้ว
มาแล้ว
เอาตัวใส่ตัวนั้น แล้วก็เชือกมัดเอาคือ เออ โทษอย่างนี้มันจะได้แน่นๆเอาสองอันให้มัน
โอ
อืม้
ดันดนมาบักย่างไก่มากินปลาปิ่งฝีมือเจ้าของ
อืมเอา อืม อืม
ว้า
เอาแบกไว้ แบกไว้เราพี่น้อง เออเออ เออ
ว่าสิเลี้ยววะละ พี่ไอ้ก็ รอบรอบวงให้มันเออ
วิดวิด
ให้มันหลายๆเทียมันจังสิเนียนไหม
วิดวิดวิด วิด วิดเออ
ไม่ใช่บิดอย่างนั้น
วิดอย่างนั้นละ
เอาอย่างนั้นเลยบ่
อย่างนั้นละถึงแล้วเออ
เออเอา ดึงดึงด้วยดึง โอ้ยหนอ พ่อใหญ่อุ่น พ่อใหญ่อุ่นให้เฮ็ดเองกินเองได้กินให้หมดเลยเด้อเนี่ย
ต้องกี่เท่านี้นะ ต้องกี่เท่าก็กินนะ
อ่ะนี่
เออ เนี่ยมันสิมันสิออกบนนี่ตัวนี้ บอกแล้วมั้ง สดๆเลยนะคะยังดิ้นดิ้นอยู่เลยปลาใส่เกลือก่อน
เอาใส่เกลือเหรอ
หุ่นหุ่น หุ่นหุ่นหุ่นใส่น้ำก่อนแล้วเอาเกลือใส่
ไหน เดี๋ยวเราดูไอ้นี่ก่อน
เอาน้ำชุ่มๆฮะ
ร้อนไหมใส่หมวกด้วยเด้อ
เอาน้ำชุ่มๆแล้วเกลือมันจะติดดีนะแล้วก็ถูถูถูใส่
นี่ เปิดอันนี้
ใส่เยอะไหม
เออ ใส่ให้มันเค็มๆอ่ะ ถ้าเราไม่ใส่เกลือมันปิ้งไม่สุกง่ายนะ
อ๋อ สดกว่านี้ก็ต้องลงไปกินในน้ำแล้ว
จ้ะ
เอาปิ้งเลยบอก
แล้วเวลาเวลาปิ้งปลาขาวเขาต้องเอาหางเข้าก่อนเพื่อให้หางมันแข็งปลามันจะได้ไม่หักใช่
นี่เหรอ นี่เหรอ
อืม มันมีที่เสียบอยู่นะเคยปิ้งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยร้อนมากเลย พี่ไอถือกล้องให้แป๊บนึง เพราะว่าคือ ปาด ไม่หีบพ่อแม่ไม่หีบ
ฮ้อน
พ่อใหญ่อุด โอเคอย่างนี้ไว้ก่อนก็ได้ สูงไว้ก่อน โอเคไหม
โอเคอะ
เออให้หางให้หางต้องให้หางมัน แข็งก่อน ให้หางมันสุกก่อนหางเวลาทำแม่นว่าเขาใส่ไล่นั่นเลยปลามันจะเห็นให้ปลาหัก ให้ตัวปลามันแข็งก่อน
อ๋อ
ปิ้งปลาขาว นี่ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะทำหีบอีกนะคะสักอัน นี่เราได้มาอีกแล้วอุ่นเต็มไฟแล้วพี่น้อง ฮะ เอาคือสึ ตามใหม่บ่
มัน
มันเป็นอะไรเออนั่นแหละเอาเลย
เอาตัวเล็กใส่มันก็รอดนะ
เนาะ
ก็รูมันกว้างอะ
ดูมันกว้าง เอาสองตัว
ปิ้งจะ
เอาตัวตัวเล็กก่อนก็ได้ เอาแต่ตัวเล็กๆขึ้นไปก่อน สดๆเลยนะคะ ดิ่นอยู่เลย ฝั่งนี้ก็ เออเอาอย่างนั้นก็ได้ ตัวใหญ่บ่ได้กินดอก ตัวใหญ่ปิ้งบ่ได้ <laughs> ตัวใหญ่ปิ้งบ่ได้เนาะ อุ่นพ่อใหญ่อุ่น พ่อใหญ่อุ่นกับวานอยู่พุ่น วานแล้วก็มาปิ้ง โอ้ย
บรรยากาศบ่
ได้บรรยากาศแห้ง กินปลาเผา ที่ได้เผาแล้วพี่น้องเบิ่ง ยันตกไฟอยู่
มันไม่มีเชือกแล้วไม่ค่าย
นั่นไง โอ้เมื่อกี้เอาไว้ไหนมานี่ก็ได้ เราทำมันแน่มันเหนียวมั้ง เหนียวได้อยู่ <laughs> สามหีบ
เอาปลาเนี่ยนี่
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวรอใส่ตัวนี้ก่อนไหน ใส่เอามาถิ่มมาติโยนมาติ
กินใส่
โยนขึ้นมาวะเนาะสิไปลงไปได้ติ
พวกมาเอาเลย
โอ้ยโยนขึ้นมามันสิพ่อ ขึ้นยากลงยาก ใส่หีบ <laughs> ตัวใหญ่บ่ได้กินกับตัวใหญ่ก็บ่ต้องกิน
เผาที่ตรง
ตัวใหญ่มันปิ้งบ่ได้ เลยบ่ได้กิน <laughs> ตัวใหญ่เฮาไว้แต่ปิ้งต่างหาก ใส่ไม่หีบหลายขนาด
เราแทงปากก็ได้เนาะ
เนื้อมันจะยุ่ยออกไง
อ๋อ
เนื้อมัน เออปิ้งให้หมดเลยตัวเล็ก ฟังทางนี้ก็เริ่มสุกแล้ว เริ่มจะได้กินแล้ว นี่ เหลืองๆพี่น้อง สุกแล้วว่านี่ตัวนี้ น้ำย่อยอยู่ดูดอยู่ โอ้โอ้โอ้
มันดิ้น มันดื้อ ก็เหมือนจะทำง่ายมันก็ทำยากอยู่เด้นี่
นะ
ห่วย
เนื้อก็ตั้ง โอ๊ยฝุ่นกระเด็นเนื้อตัวฝุ่นเลย ได้กินสองหีบนั่นแหละคิดว่า
พูดพอเหอะ
<laughs>
ปลาเข้า
นี่ปลาเราก็เริ่มสุกแล้ว มึง สองหีบสุกแล้วพี่น้องสุกก่อนหมู แกะเลยพี่ไอ้ มันไม่ลมเนาะโอ้โอ้ ปลาตายแล้วยังกะ เอายกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อน แกะไอ้นั่นออกก่อนเออ จะไปเห็ดหีบไม้ยังนี่เดี๋ยวหีบตัวนี้จะออกอยู่แล้วนะ
นั่นเลย
อืม
เด็ดมากเลยไหม
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง นี่ปลาก็ยัง ปลาสามตัว วานรอบมา เอ้ทั้งผีกับข้าไฟอยู่กับมี่อยู่ กินไปเรื่อยๆ เราก็จะกินกันแล้วนี่ ในบรรยากาศแห้ง สมบักฮุงกับตำบางนึงนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> ส้มตำก็ตำเมื่อกี้นะคะ
ของปะ
ไปกินเลย
มากินข้าวป่าด้วยกันนะครับ
จกออก
เข้าป่าเข้าป่า
เข้าป่าเข้าป่า
เข้าป่าเข้าดง
ต้องถ่ายก่อน <laughs> ไปบรรยากาศนะคะ
ถ่ายอยู่
เอาเลยพ่อใหญ่อุด
อืมผักบุ้งธรรมชาติเอามา
มาค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
นะครับ
เรียบร้อยแล้วปลากระปิ้งเรียบร้อย ปลาสู่ชีวิต
เดี๋ยวบ่ บ่สุกเลย
เดี๋ยวบ่สุก
อู้ มือเขาก็เรียนใส่ยังไง ใส่กำตุ่มเลย
แซ่บบ่ ปลาขาวเด้อพี่น้อง
ถ้ามาท่านดุนเลยเนาะ
เอาเข้ามาถึงกระดังไฟเลยเนาะ
กระดังเลย
ก็ดุนเนาะ
เหมือนภัตตาคาร
โอมากาเสะ
อืม
เขาว่าเลย
ไอ้กินแบบโอมากาเสะ
อืม แซ่บ
กินสดๆเลย
อืม
แซ่บ ถ้าเกิดว่า มาถึงเขากินเลยนี่มันจะแซ่บกว่านี้
อืม
อันก็คือเขามา
ต้องซ้ำแบบ
เอาตำเขากินมันตำแซ่บก็ยายอ้วนมัน
กระทาย อ่า กุ้งกระบะ
แม่
พ่อซื้อมา
สามสิบแล้วคิดว่า
พ่อไปซื้อแล้วคนนี้
ว่าซื้อหลายอย่างมันก็สามร้อย
อืม อืม ปลาแซ่บ มาร้อน
ก็นั่งคอยพวก
อืมยันไว้ที่ไหล
ต้องกินทางก้างไหมนี่
เอาไว้เขียวดีเลย เหยียดคาคอ
เรียนแบบ
อย่าเลียนแบบ
อืม
อืมอร่อย
ปลาตัวเล็ก
ปลาสดๆ
มีอันนึงใส่น้ำตาล อันนึงไม่ใส่น้ำตาล
อืม
เออเออเออสามสาม
ชิมก่อน
เออคือ
อืม
เอาลงมามึง นี่ลงมา เออ
อืม
เออ นี่ว่า
อันนี้ไม่ใส่ใช่ไหม หรือใส่
ตรงนั้นใส่ตรงนี้ไม่ใส่
อืม
อืม
โหเพชรได้ที่ดีเนาะ ก็ประมาณโคกละสามสิบ
โคกเขียวๆอืม อืม ลองเฮ้ย ครับเพื่อนเอาคือเขียวมากิน
เนี่ย
กินได้นะ
อืมแคบหมูแข็ง
อืมแข็งเนาะ แข็งจนเจ็บแขวฮะ
อืมฟันเด็ก
แกงใส่ผักกันเนาะ ผักเหล็ก
ๆเนี่ย
แข็งเกิน
เอาไปย่าง
แคบหมู แคบหมูแกงใส่ผักขี้เหล็ก ว้าว ลมเย็นแล้ว
อืม แซ่บอีหลี พี่น้อง
แซ่บๆค่ะ
นี่ไข่ปลา
ฝีมือการปิ้งเองของพี่ไอ้อะ
อืม
กว่าจะได้ปิ้ง
อืม อืม
อิ่มนะ
อืมปิดฝากัน
ไม่ใช่ปิ้งปลา
ปิดฝากัน
ยังดีได้ขนาดเขาวานไปแล้วเนาะ เขาเมื่อวานน้ำกุ่นก็ยังได้กินอยู่
เพราะเพราะอุ่นหากินหมานเนาะ
อืม กินอย่างนี้มันได้บรรยากาศดี เอามาปิ้งกินเอง มาเด้อแม่แม่ท่านใดอยาก จะมากินส้มตำ ก็ปิ้งปลา
ปลามันขึ้นอยู่สุกต่อเจ้าไฟดับ
ฟังไหม ไปหมดเลย
อืมไฟดับป่ะ ไฟบ่มา อืม ไฟไม่มาแล้ว ไฟดับ
ไฟดับ
ปิ้งปลาบ่สุกแท้ อืมอร่อย เห็นแล้วขูดปัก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  ขูดไม่ไหม
กรอบเนาะมะละกอ
อืม
นี่เดี๋ยวปลาเนื้ออ่อนหน่อย อืม
อันนี้บอก
อืมอืม
ตัวนี้แข็งโพดเนาะ
อืม ตาแดดเนี่ย
อืม
อืม
ครับเนาะ
อืม
แซ่บ
อืม อืม อืม
อืมปิ้ง ปลาสุกน้ำบ่ทัน ไฟดับก่อน น้ำตำตำ
เอาแล้วให้มันหมด
ถ้าเป็นปลาช่วง หน้า หนาหนาหนาว ปลาจะอร่อยมัน
อืม
แต่ว่าหน้าหนาวเรามาไม่ได้น้ำ เต็มหมดเลย
มาแล้วก็ใส่หม้อ
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
คลิป
อ๋อ
เร็ว
ถ้าไลฟ์สดนี่มีน้ำลายแตกอะเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็ไหล
คนอยู่ต่างชาติ น้ำลายแตก
กินข้าวปลา